ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
สวัสดีไอ้เย็ดแม่
แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนรู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึงคนเคยรักให้เกียรติกันหน่อย
เดี๋ยวกูขอแดกของก่อน แล้วเดี๋ยวไปเอากัน มึงรีบเหรอ
อย่าเอากันนะเฮ้ยมึงอย่าเอากันดีสัตว์เด็กดูเยอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อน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 นี่นี่นี่ของประทังชีวิตเอาไว้ทำกับข้าวนี่ นี่นี่ไม่ใช่วอกไม่ใช่อะไร ไม่ใช่แพนด้วย นี่นะคือไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
โอ้ยอันนี้อ่างอาบน้ำ
ไมโคร ตามสบายยังมีทำครัวอะไรเรื่องของมึง กูกัดก้นลาอีสวิ่งหาของวิ่งหาของวิ่งหาของจำเป็นนี่ เจ้าทุกอย่างเหี้ยเห็นเหี้ยอะไรกูหยิบหมดไอ้สัตว์มีเหี้ยอะไรกูก็หยิบเหี้ยพ่อมึงอยู่ตรงนั้นกูก็หยิบ
พ่อมึงอยู่ตรง
ไอ้ โคมไฟมโหฬาร ไม่กูอยากได้ทีวีจอโคอีกอันหนึ่ง ไอ้เหี้ยโลภมากล่าไม่พอว่ะไอ้สัตว์
ต้องเรียนบูลลี่คนอื่น ไม่ถามอะไรเหี้ยแม่งปีนขึ้นมาได้ไอ้ส้นตีน
เดี๋ยวกูขอไปเอาอะไรมาน่าสนุกสนุกให้พวกมึงดูเว้ยเดี๋ยว จะเอามาให้มึงดูเลยเหี้ย รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวมา เราเราได้เราได้ของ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 ตกแต่งมาเว้ยนี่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  ดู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  look at me look at me see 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 look at this look at this it very good very good นี่
ว้าวเพนกวินอีเกีย
แป๊บนึงเอาไว้ข้างในแบบ ไปดูทีวีไปไอ้กัด เดี๋ยวพี่เอ้ยเอาตู้เย็นมาใส่ไอศครีมนี้ไอศครีมไอศครีม กูจะได้ไอโฟนไอโฟนมีไอโฟนไหม ได้เวลา ได้เวลาไปปล้นบ้านมันกันเออ
ที่ผ่านดีกว่า เอาสไลเดอร์ไปไว้ชั้นสอง
เอารถเข็นได้ปะ
<laughs> สไลด์ทีมีขาหัก กูกูวิ่งผ่านพนักงานอีเกียแล้วกูว่าผลักแม่งเลย ตอนนี้มันกำลังวิ่งตามกูมา ไม่ได้แดกกูหรอก
อ๋อกูต้องเอาไฮเทคนี่ก่อน เราเรารอไปหา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กูโดน พนักงานอีเกียนักกล้ามไล่ตู่ตุดอ่า กูเจอฮาปี้ละ
บ้านอะไรเหี้ย ขนบ้าน
โอเค
โอ้ โอเคทีเล็กเออ
โอ้โห โอ้ กูไปละ โอ้ โอ้ โอ้
เออทีเล็กเออกูกลับไปแล้วทีเล็กเออเหี้ยบ้านขายปากไหน
โอเค T-Rex I'm coming โอ้ ไอ hello
เอาเอาทั้งหลังเลยเอาทั้งหลังเลยเอาทั้งหลังเลยกูจะไปก็
<laughs> อ่ะกูขโมยอาหารมันมา
ดูดิมันร้องป่ะ
<laughs> กูก็เหมือนกันต้น
ไอ้เกมเกม เกมนี้มันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
เออมันสนุกมากเลย
กูจะหาคนไตกูหาคนไตตัวเด็ดติดแต่ลานมึงมีไหน
ตอนนี้กูขังพนักงานอีเกียไว้ในกล่องเว้ย
ไอ้นัทปิดผนึกสร้างอสูรนะนัท
ใช่โอ้ตอนนี้มันเปิดกล่องมาละไอสัตว์
เอ้ยกูหาบ้านคนโตเด็ดติดแต่ลานอยู่อะไต่ลานมีไหนอะบ้านไต่ลานอะบ้านไต่ลาน เอ้ยบ้านไต่ลานมีไหนวะ
เอ้ยกูอยากปิดผนึกสร้างอสูรกูทำไม่ได้
บางทางเข้ากูอะ
อะไร
อ้อย ได้ไฟเบิ่มๆมา ต้นต้น มา นี่หน่อยดิ
Excuse me store อ่ะ
กูอยากจะเอ่อไอ้ต้นไอ้นัท มานี่หน่อยกูหัวร้อน
แป๊บนึง
กูหัวร้อนมากตอนเนี้ย
หัวร้อนเรื่องอะไร
มึงเห็นชัดไหมไอ้ไอ้ที่มันเป็นอิมอิมมาโลฟี่อิมมาโลฟี่เห็นปะ
อ่ะฮะ
มันบอกว่า get out เว้ยกูแค่ไปอยู่ใต้บ้านมันนิดเดียวเองเว้ยบอก get out
Get out Get out
เออตามมา
มึงกดแท็บมึงกดแท็บก่อนมึงกดแท็บก่อน
ตามมาตามมาตามมา ตามกูมาตามกูมาไปเอาบ้านมันเลยเว้ยไอ้เหี้ย raid raid บ้าน raid บ้านไอ้เหี้ย raid บ้าน มายังมายังไปไปตามมาตามมาเนี่ยบ้านมาอยู่นี่บ้านอยู่นี่
กำลังไป
เอานี่เหี้ยอย่างน้อยเราตายเราก็เอาบ้านออกนะมึงมึงมึงไปที่บ้านมันเว้ยแล้วเอา waypoint เลยเว้ยแล้วก็วิ่งไปบ้านมันแล้วก็แกะบ้านมันเลยเว้ยเหี้ยไม่ต้องให้เหลือซากเลยสัตว์ ไม่เล่นแล้วเว้ยเราไม่เล่นหรอกสร้างบ้านอยู่เฉยๆมันไม่หนุกเว้ยมันต้องเบิ่งบ้านคนอื่นนี่
บ้านบ้านอยู่ไหน <laughs>
raid บ้าน raid บ้าน raid บ้าน raid บ้าน
มามาต้น
กูว่าเกม
เอ้ยเอ้ย
เกมนี้มันต้องสร้างอันนี้
เป่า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 มาหน่อยเป่ามาหน่อย
นี่ไงนี่ไงนี่ นี่นี่แบบบ้าน
เป่าหน่อยเป่าหน่อย
แกะแกะบ้าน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 
เป่าเป่าเป่าผิวปากมาหน่อยผิวปากมาหน่อย
แกะบ้านแกะบ้านมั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 น บ้าน แกะบ้านแกะบ้าน
ผิวปากหน่อยทุกคน
แกะบ้าน แกะบ้านแกะ
เชื่อกูกูเจอบ้านใครบางคนไอ้เหี้ยของยังเยอะเลย
แกะบ้านแกะบ้าน แกะบ้าน แกะบ้านใครไม่รู้แกะบ้าน แกะทั้งหลังเลยแกะทั้งหลังเลย
แกทั้งหลังเลย
ปึ้มมันรู้มาแล้ว
มึงว่าฉลามเปล่ามึงเอาฉลามเปล่าเอาของน่ารักน่ารักมันมา มีรูบิกอยู่หนึ่งก้อน
พวกมึงพวกมึงฟังกูกันฟังกูกัน คิดยังไงการที่เราสร้าง ฐานอะอยู่อยู่ข้างๆใกล้ๆบ้านมันแล้วเราวิ่งวิ่งไปตอนกลางคืนอะ
เออ
รอรอมันมืดอะเราวิ่งไปตอนกลางคืนแล้วก็ไปบึ้มบ้านมันตอนกลางคืนนะ เอางั้นไหมเอางั้นไหมตอนนี้เราเราปล่อยมันสร้างบ้านเสร็จกันเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดมันมืดมืดไป เวลามัน คือตอนเนี้ยมันเช้าอยู่เว้ยมันยังสร้างใหม่ได้อยู่แต่ถ้าเกิดตอนกลางคืนเว้ยมันจะทำอะไรมันน่าจะวิ่งหนีแล้วควรขา ไม่คิดว่าน่าจะสนุก
แล้วเราก็จะวิ่งตามมันใช่ไหม
ไอ้ขาดความอบอุ่นแหละ เกินละ
ขาดความอบอุ่นเฉย
เอ้ยแล้วนั่นมึงไปพิมพ์นูบทำไมวะ
อะไร
มึงไปพิมพ์นูบทำไมเหี้ยเราเราไม่เข้าใจภาษามัน
คือแบบดู
โอ้ยเหี้ยนะมึงอย่า toxic ดีเหี้ยเราเรา มึงแม่ง toxic ว่ะไอ้สัตว์ใช้คำพูดไม่เหมาะสม
ไอ้ ไม่ไม่ ถ้าตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ไม่ toxic เลยเหรอ
โอ้วิ่งวิ่งมันเห็นนะมันเห็นไปแล้วไป ไอ้เหี้ยมึงอย่าด่า noob ดินะ ไอ้สัตว์เราเราเล่นเงียบๆเว้ยเราเป็นคนนิ่งๆเว้ย
เฮ้ย
แล้ว
แดงเถื่อน
ปฏิบัติการเฮ้ยปัดไหนด้วยไป ไป กูกูแทรกซึมจากด้านบนมึงไปจากด้านล่างเข้าใจปะ
ไป
ไปไปเดี๋ยวกูเข้าด้านบนมึงเข้าข้างล่าง
โจมตีจาก
มัน
ภายใน
เฮ้ยมันสร้างบ้าน
เอาออกออกเซิร์ฟหมดละออกเซิร์ฟหมดละ
หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวนัดเดี๋ยวนัด
เฮ้ยมันออกไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
อืมออกหมดละ
This is my house.